นี่คือเมืองแห่งมัทจะมองไปทางไหนก็มีแต่มัทจะมัทจะมัทจะถ้าพูดถึงมัทจะเมืองเนี้ยคือเมืองที่ผลิตมัทจะอันดับต้นของประเทศญี่ปุ่นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผลผลิตทั้งหมดในประเทศ เมืองนิชิโอะจังหวัดไอจิเป็นเมืองที่ห่างจากตัวเมืองนางโกย่าประมาณหนึ่งชั่วโมง ว่ากันว่าเป็นแหล่งผลิตเทนจะหรือใบชาก่อนนำไปบดเป็นมัทจะอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเพราะมีสภาพอากาศและดินที่เหมาะสมทำให้สามารถคลุมแปลงชาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รสชาติกลมกล่อมหวานละมุนขึ้น เราสามารถไปทัศนศึกษาไร่ชาได้ด้วยนะ ในเมืองเขาว่ามีมัทจะขายเพียบแบบตาลายไปหมดเลย นี่ soft cream มัทจะเข้มข้นขั้นสุดกินแล้วน่าจะนอนไม่หลับไปสามวัน
เข้มมากสิบ
เต็ม
เต็มสิบสิบสองก็ได้
ที่ว้าวคือมีวัดแห่งท่านอาราจิจุนโด ผู้เผยแพร่มัทฉะให้แพร่หลายในเมืองนิชิโอะด้วยนะ มีต้นชาเขียวอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีด้วย และนี่ก็คือจุดชมวิวบนเขาที่จะพาเราเห็นทั้งเมืองนิชิโอะเป็นเมืองติดทะเลที่ feel ดีมากๆ แต่เมืองเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีดีแค่มัทจะตลาดปลาท้องถิ่นที่รวมความสดไว้ก็มี ลองกินปลาหมึกแบบอบทั้งตัว ตกใจเลยมันสดมาก
ไม่เหนียวเลย
อืม
โอ้อร่อย
หรือจะไปนั่งเล่นที่คาเฟ่น่ารักน่ารักริมหาดคิราวายกิกิก็ดี ชิลดีมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้รู้จักเมืองนิชิโอะกันมากขึ้น นึกถึงมัทจะอย่าลืมนึกถึงนิชิโอะกันนะ